สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาแนะนำออเดอร์กันสัก 4-5 ออเดอร์ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ต้องการเป้าอยู่ที่เลข 300 นะครับผมโอเคนะครับผมมาเริ่มกันเลยตอนนี้เราได้ออเดอร์ที่เล็งเอาไว้แล้วนะครับผมจุดนี้ก็รอย่อนะครับผม reject เข้านะครับผมก็ออเดอร์นี้ที่กดเข้าไปนะครับผมเปิดเข้ามาทันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราแก้อีกออเดอร์หนึ่งสิโอเคไม่ทันนะครับผมก็เอาเป็นว่าจุดนี้ซ้ายมือนะครับ มันมีแนวแล้วก็มี doji สีเทายืนยันนะครับผมด้านล่างแล้วก็ มีการ reject นะครับผมในแท่งแต่อาจจะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับผมเพราะว่าแท่งมันค่อนข้างยาวโอเคนะครับ ปิด ตก ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมพอได้ราคาค่อนข้างดีนะครับผมมาต่อกันเลยออเดอร์ถัดมานะครับผม เดี๋ยวเรามาเล็งกันตอนนี้เราเห็นซ้ายมือแล้วนะครับรอโอเคครับผม reject นิดนึงนะครับผมก็เลยเข้าไปนะครับผมจุดนี้เดี๋ยวมาดูซิ ว่าจะรอดไหมนะครับผมเพราะว่า มันมีแท่งยืนยันแนวนะครับผมก่อนหน้านี้ประมาณ 4-5 แท่งแล้วนะครับผมโอเค win ไปนะครับผมออเดอร์นี้ออเดอร์แรกเสมอออเดอร์ที่2 win มาต่อกันเลยนะครับผม ออเดอร์ถัดมานะครับผมซ้ายมือนะครับผมเรามีแนวแต่มัน มีความเสี่ยงตรงที่มีแนวซ้อนนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องตีตั้งไว้ทั้ง2แนวเพื่อดูการเล่นของแนวปฏิกิริยาของแนวและก็การยืนยันแนวนะครับผมการยืนยันแนวที่ว่าเนี่ยเราต้องดูแท่งที่เล็กกว่าและเล่นกับแนวนะครับผม โอเคนะครับ แรงค่อนข้างรุนแรงโอเคนะครับผมออเดอร์นี้กดไปแบบ รวดเร็วนิดนึงนะครับผมแต่ด้วยความที่มั่นใจนะครับว่าคิดว่ามันน่าจะต้องขึ้นกลับเพราะว่าอย่างน้อยแนวซ้อนก็ต้อง คือแนวด้านซ้ายมือตรงนี้มันเป็นแนวที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมก็เลยมั่นใจที่แนวซ้อนครับผม โอเคนะครับลุ้นกันนะครับก็ ขึ้นสูงอาจจะลง สูงได้นะครับขึ้นแรงลงแรงโอเคก็ตัวไปนะครับออเดอร์ถัดมานะครับก็ win อันนี้มานอกเรื่องกันนิดนึงนะครับผมตัวนี้เป็น ก็ คืออยากดูแบบ5นาทีบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมนี้เป็นนอกเรื่องนะครับ ที่ใช้อยู่ ประจำทุกวันนะครับผมโอเคมาลองดูนอกเหนือจากที่ใช้ทุกวันนะครับแนวรับแนวต้านแต่ว่า เราเอาแนวรับแนวต้านมาอ้างอิงนะครับแล้วก็ใช้ BD นะครับพวกนี้นะครับผมแล้วก็ การวิ่งการตัดของสโตนะครับผมนอกเรื่องนิดนึงแถมถ้าเผื่อมีท่านใดอยากจะลองเล่นอะไรแปลกๆแบบลายตาลายตานิดนึงนะครับผมก็มาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเริ่มที่1เหรียญแล้วกันนะครับผมกดเข้าไปเลยเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะลง ลงมาด้านล่างได้นะครับผม เพราะว่าด้วยรูปแบบการวิ่งนะครับแล้วก็ผมเห็นด้านล่างนะครับมันมีสโตตัดเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็กดลงนะครับ <coughs> แต่ว่าในรูปแบบการเล่น5นาทีนะครับของผมเนี่ยผมจะมี martingale นะครับผมก็คือกด1เหรียญไม้ที่2ก็แก้คูณ 2.5 นะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาตำแหน่งที่แก้นะครับอีก ตำแหน่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้การสูญเสีย เกิดขึ้น <coughs> โอเคโทษนะครับก็มารอลุ้นกันนะครับ ข้อดีของ5นาทีนะครับก็มีเวลาที่ให้เราตัดสินใจได้หรือแก้ไขราคาได้นะครับผมค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับถ้าย่อเนี้ยผมจะกดลงอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ โอเคมาดูกัน ย่อปั๊บโอเคนะครับ ผมยังเชื่อว่ามันยังลงต่ออยู่นะครับแต่ ตอนนี้สโตมันเริ่มหักขึ้นแล้วนะครับก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่ <coughs> ก็มาลุ้นกันนะครับคิดว่าออเดอร์ด้านบนน่าจะช่วยออเดอร์ด้านล่างได้โอ้ วิสุดท้ายนะครับผมรอดไปนะครับผมแต่ก็ยังเสียอยู่ที่1เหรียญเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ 2.5 นะครับเพื่อเกล นะครับ มาลุ้นกันโอเค ว่าน่าจะลงได้แล้ว โอเค ผมเห็นสโตมันชี้ลงมาด้านล่างแล้วก็เลยแนวตรงกลางด้านล่างแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราจะต้อง เกล คูณ 2.5 ตั้งไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อแก้นะครับ เพื่อแก้ราคานะครับผมที่เรากดไปนะครับ เพราะว่าระยะเวลาในการวิ่งของแท่งเทียนเนี่ย5นาที3นาทีเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเรา คูณเงินตั้งเอาไว้เลยนะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการมาติงเกลนะครับ อันนี้ของแถมนะครับของแถมเพิ่มเติม โอเค ผมเล็งเอาไว้นะครับตอนนี้ ถ้าให้ดีเนี่ยผม คิดว่ามันน่าจะขึ้นไป ตรงเนื้อแท่งเทียนตรงนี้แหละโอเคมาลุ้นกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เข้าไหมนะครับผม รอครับ รอ ครับผม โอเคเยี่ยมเลยครับโอเคเข้าไปในแนวแล้วนะครับ ให้ดีออเดอร์นี้ต้อง reject นะครับโอเค ผมเห็นแบบสายฟ้าแลบเลยนะครับผม มันมีการ reject ขึ้นไปแบบรวดเร็วเลย <coughs> นะครับมันวิ่งขึ้นไปปุ๊บแบบสายฟ้าแลบนะครับผมก็เลยมั่นใจว่ามันมีการปฏิเสธหรือการ reject นะครับเกิดขึ้นแน่นอนผมก็เลยกดเข้านะครับก็ อาจจะได้ราคาที่ต่ำลงมาหน่อยนึงนะครับฉะนั้นมาลุ้นกันนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับ โอเคปิดได้สวยงามมากนะครับ จุดนี้ถ้ามันขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงก็จะ ไม่ทันแล้วนะครับผมพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมพูดไม่ทันเสร็จเลยนะครับมันลงมาซะก่อนแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ รอดทั้ง2ออเดอร์นะครับมาลุ้นกันนะครับออเดอร์ด้านล่างจะรอดไหม15 วิ13 11 10โอ้โหอย่างรวดเร็วนะครับผม ยังมีแรงโอ้โหครับผมก็ ยังถือว่าดีอยู่ครับโอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนิดนึงนะครับว่า จะได้ออเดอร์แบบ นอกเรื่อง สักอีก ออเดอร์2ออเดอร์หรือเปล่านะครับ รอจังหวะนะครับโอเคก็อาจจะ กดเพราะว่าเห็น Sto มันตัดแล้วนะครับโอเคกดลงมาเลยนะครับตอนนี้เริ่มที่2เหรียญนะครับ
นี่เป็นคลิปที่สองสามีภรรยาอยู่ที่คอนโดที่รัตนาธิเบศร์นนทบุรีนะครับอัดคลิปขอความช่วยเหลือนะครับบอกว่า
ต้องคูณตั้งไว้แล้วนะครับถ้าหากว่ามันวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ติดโควิด -19 ทั้งสองคนสามีภรรยาแต่ต้องกักตัวอยู่ในคอนโดอยู่ในห้องเดียวกับลูกชายอายุ 10 ปี
ผมยังเชื่อว่า
มีรถมารับไปโรงพยาบาลพ่อกับแม่ติดแล้วลูกยังไม่ตรวจอีกอย่างอยู่กับสงสัยลูกติดสักวันหนึ่งแน่ๆนี่ฮะที่ขอความช่วยเหลือเพราะว่าพ่อมีโรคประจำตัวด้วยความดันไขมันสูงไทรอยด์ไข้ขึ้นสูงก็กังวลว่าอาจจะติดนะครับส่วนพ่อเนี่ยเขาขายของตามตลาดนัดอายุ
ยังไงมันก็ลงต่อแต่ว่ามันต้องขึ้นไปรับแรงนะครับ แนวต้านด้านบน ที่เราตีเส้นเอาไว้นะครับ
52นะมีอาการไอหายใจติดขัดไปตรวจหาเชื้อรู้ว่าติดโควิด -19 17 เมษายนแต่ตอนนั้นไม่มีเตียงว่างก็ต้องกักตัวรออยู่ที่ห้องจากนั้นภรรยาอายุ 42เป็นพนักงานในห้างมีไข้นะครับก็ไปตรวจแล้วก็ติดเชื้อผลออกมาเมื่อ
รอ นะครับ โอเค สัญลักษณ์ของ
20 เมษายนก็บอกว่าก็ยังต้องรออีกนะครับรอรถมารับอีกนะเพื่อนบ้านก็พยายามช่วยเหลือนะครับส่งข้าวส่งน้ำให้
BB นะครับ บ่งบอกว่าน่าจะมีการกลับตัวแล้ว
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับกลางดึกคืนที่ผ่านมามีรถของโรงพยาบาลมารับแล้วนะครับหลังกักตัวโควิด
โอ้
-19 รอรถมารับอยู่ในห้อง 5 วัน
แต่สโตนะครับด้านล่างนะครับ
และเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกชายไม่ตรวจเพราะว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่ติดโควิด -19 มาตั้งหลายวันลูกชายไปด้วยนะครับจะได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับ
มันจะหัก ขึ้นบนแล้ว ถ้ามันตัดก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่นะครับ
ยาฆ่าเชื้อ เพื่อ ทำความสะอาดห้องและบริเวณอาคารทั้งชั้นนะครับรวมถึงลิฟต์ที่ใช้เดินทางลงมาจากชั้นบน
โอเคนะครับตอนนี้ผม
ตอนนี้ผู้ป่วยก็นั่งกันสามคนนะครับ
คูณตัวเงินตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับผมเพื่อไว้มาติงเกลนะครับ
เดินลงมาจากอาคาร เพื่อขึ้นรถ ambulance ของทางโรงพยาบาลนะครับรับตัวไปรักษา ครับเบื้องต้นทราบว่าผู้ป่วยทั้งสามรายนั้นมีอาการ
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ไอหายใจไม่ออกนะครับหลังจากต้องกักตัวอยู่ในห้องถึง
นะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
5 วัน แต่ลูกชายต้องรอผลตรวจนะฮะแต่ก็อยู่ในมือหมอแล้วนะศูนย์ปฏิบัติการโควิด -19 จังหวัดนนทบุรีชี้แจงอย่างนี้นะครับสาเหตุที่มารับครอบครัวนี้ล่าช้าสืบเนื่องจากตอนที่สามีภรรยาเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด
โอเค น่าจะรอดนะครับ
-19 เนี่ยไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนแถวบางใหญ่ทีนี้พอโรงพยาบาลเขาแจ้งมาที่สามีภรรยาสองคนนี้ว่าติดโควิด -19 แต่เขาไม่แจ้งเข้าสู่ระบบมันก็เลยเกิดความล่าช้าในการรักษาผู้ป่วยแล้วก็ปรากฏให้รักษาต่อนะครับแต่ตอนนี้พบอาการ
ตัว BB นะครับมันบีบตัวเข้ามานะครับ
เป็นเรียบร้อยแล้ว
ทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันเหมือนกับสัญลักษณ์การกลับตัวของแท่งเทียน
รักษาหายแล้ว9คนตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะคุณ คุณชื่นคุณพิงพลอยนะคะคุณปีโป้ดีเจกีต้าคุณนิวเคลียร์รักษาแต่ว่าคุณนิวเคลียร์บอกว่าขออยู่เป็นเพื่อนลูกชายก่อนน้องไทก้าดูแล
โอเค อันนี้คงต้องปล่อยไปนะครับผมชนะหรือแพ้ก็คงต้องไปเกลออเดอร์ถัดไปนะครับเพราะว่ามันหมดเวลาของกดไปแล้ว โอเค รอดไปอย่างหวุดหวิดนะครับผมโอเค ครับอันนี้ก็ ปรับให้เหลือเริ่มต้นอยู่ที่2เหรียญ ขอดูขอลุ้นกันอีกนิดนึงนะครับ ว่าจะได้มาสักอีกออเดอร์หรือเปล่า จุดนี้ผมใช้ในการวิ่งของแท่งเทียนนะครับใช้แรงในการวิ่งนะครับ ก็ดูพฤติกรรมการวิ่งของแท่งเทียนนะครับผม
ขอบคุณครับ I'm okay กลับบ้านแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วง
แต่สโตก็ตัดสวยดีเนาะสโตตัดมาค่อนข้างสวยนะครับ แต่มันติดเส้นกลางอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้รอให้มันทะลุเส้นกลางของ BB ขึ้นไปนะครับ
เมษายนที่มี
เส้นกลางของ BB นี่มันเปรียบเสมือนกับไอตัว
ที่ยังติดอยู่และอยู่ในโรงพยาบาลนะ
SMA 14 นะครับตรงเป๊ะเลย
ทุกท่านด้วยนะครับหลากหลายสาขาอาชีพในช่วงเวลานี้แต่อาการของน้าค่อมชวนชื่นเนี่ยตลกดังศิลปินตลกอาวุโสวัย 64ปี
สโตตัดด้านล่าง
น้าค่อมชวนชื่นวันแรกๆที่ติดโควิด -19 เข้าโรงพยาบาล ก็ยังดูเหมือนว่าไม่มีอาการหนักหนามากนักพี่หนุ่มกรรชัย
ดูเหมือนว่ามันจะขึ้นไปตรงแนวต้านด้านบนนะครับ
หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าโควิด -19 ในลงปอดแล้วนี่ครับเมื่อสักครู่นี้ฮะรายการข่าวใส่ไข่นะครับพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าได้โทรศัพท์ไปถามอาการของน้าค่อมกับลูกสาวของน้าค่อมก็คือคุณไอซ์นะแล้วก็คุณแบงค์ลูกเขยด้วยพี่หนุ่มก็จะเป็นห่วงน้าค่อมโทรถามทุกวันนะ
ก็
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้น้าค่อมอาการไม่ดีนะฮะต้องใช้ท่อช่วยหายใจนะครับเชื้อเนี่ยนอกจากลงปอดแล้ววันนี้มีอาการไตวายร่วมด้วยนะครับ
ดูเหมือนว่า โอเคกดไปแล้วนะครับ การวิ่งของแท่งเทียนนะครับผมก็ผมใช้การวิ่งของแท่งเทียนนะครับ
คุณไอซ์นะฮะแล้วก็
ขึ้นไปนะครับ
ลูกเขยของน้าค่อมชวนชื่นนะฮะก็
มันพยายามดัน
ลูกแล้วก็ลูกเขย
กราฟขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าแท่งเขียวเนี่ยมันใหญ่
นะครับเมื่อวานนี้
นะครับมันค่อยๆใหญ่ขึ้นมัน ผมก็เลยมั่นใจว่ามันจะขึ้นต่อนะครับแต่ว่าพอเรากดปึ้งมันลงมาพักตัวเฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะขึ้นกลับไปได้หรือเปล่านะครับ
ทุกคนเนี่ยส่งเป็นกำลังใจ
ถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องเกล
ดูแลกันอย่างเต็มที่
อีกออเดอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ประเด็นนี้ออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ทางครอบครัวเองก็กำลังยุ่งอยู่นะครับในการที่ประสานคุณหมอ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้าค่อมแข็งแรง
มันลุ้นกันหน่อยมาลุ้นกันหน่อยครับตอนนี้ก็ ปึ๊บโอ้เสมอนะครับแต่ว่าคงต้องใช้เกลแล้วครับเพราะว่าปรับยอดเงินไม่ทันแล้วนะครับ เพราะกราฟมันยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรากดเลยเพราะไม่ทันนะครับถ้าหากว่าเรามัว ปรับยอดเงินอยู่นะครับก็เลยใส่ไปเลย5เหรียญนะครับ โอเคนี่ผมปรับยอดเงินตั้งเอาไว้นะครับที่ผมใช้แนวรับแนวต้านปัจจุบันเพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันขึ้นมาจะเล่นในแนวนะครับโอเค ครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับเผื่อมีออเดอร์แนวรับแนวต้าน โอเคคู่เงินคู่นี้น่าเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็มีตำแหน่งมีแนวต้านค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับผมซ้ายมือนะครับ แล้วก็เป็นโซนที่ค่อนข้างถูกทดสอบมาค่อนข้างรุนแรงเห็นเล็งไว้ครับโอเคนะครับผมแท่งนี้อาจจะต้องกดแก้อีกออเดอร์หนึ่ง เพราะว่าได้ราคาโอเคกดเข้ากดซ้ำเข้าไปนะครับผม ไม่ทันแล้วนะครับผมคือผมเล็งไว้อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าหากว่ามันขึ้นมาด้านบนสุดได้นะครับในเวลาที่เราสามารถกดได้นะครับผมก็จะกดอีกออเดอร์หนึ่งนะครับผมเพราะว่า ผมยังเชื่อมั่นในแนวนะครับในแนวต้านตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะครับสวยงามด้วย ครับ ชนะทั้ง2ไม้นะครับผมทั้ง ไม้แก้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้มาลุ้นกัน reject เรียบร้อยนะครับผม การ reject ยังไงยังไงผมยังเชื่อมั่นว่ามันยังแข็งแรงและทำกำไรให้เราได้อยู่นะครับมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่ basic ง่ายมากนะครับแต่ถ้าว่าตลาดมันค่อนข้างรุนแรงถ้าเราแพ้แล้วรูปแบบครบนะครับก็ต้องปล่อยครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเป้านะครับที่ตั้งเอาไว้นะครับผม300เหรียญนะครับตอนนี้ก็ ลุ้นนะครับ อีกออเดอร์อยู่กี่ออเดอร์2ออเดอร์นะครับผม โอ้โหสวยงามมากนะครับผมตอนนี้เล็งไว้ reject นะครับผมเห็นมัน reject นิดนึงนะครับแต่ว่าความเสี่ยงของมันอย่างที่บอกตรงนี้ก็ยังคงมีแนวซ้อนนะครับแต่ว่าการที่มี doji นะครับมันบ่งบอกถึงการ สัญลักษณ์การกลับตัวนะครับแต่ ราคาที่เราจะได้เนี่ย ต้องปลายไส้นะครับผมต้องในแนวนะครับถึงจะปลอดภัยโอเคนะครับเรียบร้อยไปก็ยังเหลืออีกออเดอร์หนึ่งนะครับ จุดนี้ผมยังคงใช้แนวรับแนวต้านนะครับแต่ว่าตัวอินดี้ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ใช้อินดี้นะครับใช้ตัวแนวรับแนวต้านนะครับใช้แนวต้านตรงนี้ รอแท่งยืนยันแนวแท่งยืนยันแนวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้รอ reject นะครับ ถ้าให้ดีต้องได้ในแนวเลยนะครับผมจะปลอดภัยที่สุด สวยงามมากครับโอ้โหโชคดีนะครับกดแล้วมันเกิดการ delay นะครับจะกดเข้าแก้อีกออเดอร์หนึ่งแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลุ้นออเดอร์นี้ว่าจะปิดอย่างไร มาโอ้โหชนะวิสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ จบออเดอร์ไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอฝากไว้นะครับผมท่านใดอยากจะลองฝึกดูนะครับวิธีการเข้าหรืออยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ บาย